สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามาเจอคลิปวิดีโอนี้ของหนูเล็กนะคะ เราอยู่กันที่ช่องหนูเล็กรถมือสองนะคะแล้วนะวันนี้เราก็อยู่กันที่สำนักงานใหญ่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครสำหรับวันนี้อาจจะมีเสียงดังสักนิดนึงนะคะ เพราะว่านะตอนนี้เราอยู่กันที่บริเวณโซนช่างนะคะ เรามีช่างนะคะ ประจำร้านของเราเองเลยนะ สำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าขาก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะ การรีวิวรถนะ ลูกค้ารบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เล็กสักนิดนึงนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่รถเนี่ย ราคาเบาผ่อนถูกผ่อนสบายมาก ๆ เลยนะคะสำหรับคันนี้เลยนะ เป็นรถนี่ เชฟโรเลตนะคะโซนิก 1.4 นะคะคันนี้ปี 2013 นะ บอกเลยเราเปิดราคาขายกันอยู่ที่ 169,000 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยยังจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะคะ และที่สำคัญนะรถคันนี้หากซื้อสดจัดสดไม่มี VAT เพิ่มด้วยนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าผ่อนถูกผ่อนสบายกระเป๋ามากๆเลยนะ ผ่อนอยู่ที่ 3,000 กว่าเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะ หรือว่าจะลูกค้าอยากซื้อสดเนี่ยก็สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ สนใจนะคะลูกค้าติดต่อเข้ามาที่หนูเล็กนะคะ ที่เบอร์ 0933892888 เบอร์นี้นะคะ เปิด add ไลน์นะคะ ลูกค้าจ๋าอ่ะเริ่มต้นนะคะ เรามาดูการรีวิวนะคะ พอ ของรถคันนี้กันเลยนะ กระจังหน้าของเขานะคะ ก็มีการตกแต่งด้วยตัวโครเมียมนะคะ นี่ ตีเส้นเป็นกรอบแบบนี้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวโลโก้นะคะเชฟโรเลตสวยๆแบบนี้เลยนะ โลโก้เขาจะเป็นโครเมียม แล้วก็ด้านตรงกลางเนี่ยจะเป็นสีทองนะคะ ดวงไฟมาแบบกลมๆแน่น ๆ เลยนะ มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะคันนี้ เป็นสีบอลเป็นสีเทาดำนะคะสำหรับคันนี้ นี่ตัวล้อแม็กของเขานะคะ เป็นน็อต6รูด้วยกันนะคะ คันนี้นะคะลูกค้าจ๋าโครงสร้างเดิมแท้ค่ะ ไม่มีการตัดต่อตัวเครื่องแต่อย่างใดนะคะ กระจกมองข้าง กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกันกับตัวบอดี้นะคะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะ คันนี้พร้อมใช้งานนะคะลูกค้ามือจับเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ แล้วก็ที่เปิดนี่ ฝั่งผู้โดยสารนะคะ ประตูเขาจะเปิดแบบนี้เลยนะ คันนี้คือถือว่าเป็นรถที่น่าใช้คันหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ บริเวณด้านหลังกันบ้างนะ ด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับดวงไฟท้าย LED นะคะ แล้วที่สำคัญเขามีเซ็นเซอร์มาให้2จุดแบบนี้เลยนะคะ ที่ปัดน้ำฝนนะคะ กระจกหลังมีมาให้ครบพร้อมเรียบร้อยนะคะ พร้อมกับตัวเสาอากาศให้1จุดนะคะ ตัวกรอบไฟเขาก็มีการตกแต่งด้วยตัวพลาสติกสีดำแบบนี้นะคะ สวยๆเลยนะคันนี้ มาดูบริเวณภายในกันบ้างนะคะ ภายในของเขาเปิดประตูมาเบื้องต้นเลยนะ ฝาประตูเป็นสีดำนะคะ แล้วก็มีการตกแต่งภาพตัวสีเทาแบบนี้นะคะ ปุ่ม central lock นะอยู่ด้านขวามือแบบนี้เลยนะ ในส่วนของตัวหัวน็อตนะคะ จุดเม็ดอาร์คประตูเป็นประตูบานเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ขอบยางเนี่ยก็ยังใหม่ๆใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ เชฟโรเลตปี 2013 นะคะ บอกเลยว่าราคาดีมากๆเลยนะ ปี 2013 แบบนี้นะคะ รถสภาพดีพร้อมใช้งานนะคะ ลูกค้า สีก็ดีด้วยนะ ลูกค้าได้เบาะผ้าไปนะคะสำหรับคันนี้นะ เป็นเบาะผ้าแบบปรับเลื่อนเอง บริเวณภายในเป็นสีดำทั้งคันนะคะ ด้านบนเนี่ยก็จะมีการตกแต่งเป็นสีเบจตัดสลับกันนะ พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยแบบ3ก้านนะคะ นี่ แล้วก็ตัวหน้าจอแสดงเรือนไมล์อันนี้เขามากับรถเขาเลยนะคะ ไม่ได้มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะคะ ลูกค้าจ๋า ตัวเครื่องทรงเครื่องเสียงอะไรก็ยังใช้งานได้อยู่ปกติเลยนะคะ ตัวแอร์เป็นแอร์แบบ manual นะคะ ปรับได้4ระดับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เบรกมือมีมาให้ครบพร้อมเรียบร้อยนะคะ ม่านบังแดดนะคะ มีกระจกพร้อมใช้งานนะคะ ทั้งสองข้างเลยนะไฟติดปกตินะคะ ก่อนที่เราจะมีการปล่อยรถให้ลูกค้านะคะ เราจะมีการตรวจสอบเช็คในส่วนของตัวระบบเครื่องเสียง ระบบแสง ระบบไฟให้ลูกค้าเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ ด้านหลังกันบ้างนะคะ อาจจะมีเสียงดังสักเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ทางช่างของเราปฏิบัติงานกันอยู่นะ ตัวเบาะพับปรับของเรานะคะพับปรับลงมาได้เป็นแนวเรียบแบบนี้เลยนะ แนวราบแบบนี้เลยนะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ถือได้ว่าเป็นรถอเนกประสงค์ก็ว่าได้นะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้ Hatchback 5 ประตูนะคะ ปี 2013 เชฟโรเลตคันนี้ 169,000 บาทนะคะ ลูกค้าไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะ ถูกๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ห้องเครื่องกันบ้างนะคะ มาชมกันที่บริเวณห้องเครื่องนะคะ อันนี้ทีมช่างเราได้มีการทำความสะอาดให้อย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีรอยมันรอยเยิ้มออกมาจากตัวห้องเครื่องแต่อย่างใดนะคะ ลูกค้าจ๋า รับชมกันได้เลยนะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าคุ้มๆกันไปเลยนะ ราคานี้ราคาโดนใจมากๆเลยนะคะ ลูกค้านะคะไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรนะคะ เรารับ ทุกอาชีพเลยนะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์กับเราได้ทุกอาชีพ อยู่ต่างจังหวัดมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ มีบริการหลังการขายให้ด้วย 30 วันนะคะ ลูกค้าค่ะ ขับรถออกไปหากรถเป็นอะไรขับกลับมาเลยนะ 30 วันนะคะ ดูแลไปในส่วนของตัวระบบเครื่องเกียร์นะคะ ดูแลให้นะจ๊ะ 1.4 ลิตรคันนี้นะถือได้ว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันคันหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ แล้วก็ปีก็ไม่ใช่ปีเก่าด้วยนะ ปีใหม่ด้วยนะสำหรับคันนี้เป็นรถ turn ของลูกค้านะคะ รถบ้านเอาเข้ามา turn ที่เรานะ เรามาชมกันต่อในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังช่องเก็บสัมภาระก็คือกว้างๆเลยนะลูกค้าค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเบาะเขาปรับพับเรียบไปได้แบบแนวราบเลยนะอ่ะปรับให้ดูเรียบๆได้แบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเอาที่นอนมาปูนอนได้เลยนะจ๊ะ พวกล้ออะไหล่ยางอะไหล่ถุงมือแม่แรงเขามีมาให้ครบถ้วนเรียบร้อยนะคะถาดรองอะไรมีมาให้ครบพร้อมเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ มีไฟท้ายมาให้ด้วยนะ ในส่วนของหัวน็อตนะคะ หัวน็อตไม่หลวมไม่ขยับนะ ให้ลูกค้าค่อยๆดูรายละเอียดรอบๆอย่างช้าๆนะคะคันนี้เขามีเซ็นเซอร์มาให้ด้วย2จุดนะ สวยงามนะคะคันนี้ถือได้ว่าเป็นรถน่าใช้คันหนึ่งเลยก็ว่าได้นะจบกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการพาชมพารีวิวนะคะรถ เชฟโรเลตนะคะ 1.4 นะคะ ตัวโซนิกตัวนี้ปี 2013 นะคะ บอกเลยว่าราคาโดนใจเลขไมล์โดนโดนเลยนะ เลขไมล์ของเขาอยู่ที่ 70,000 เท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาหาหนูเล็กได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 093 389 2888 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์เข้ามาคุยกันได้เลยนะคะรถคันนี้ยังสามารถจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะคะ ลูกค้า หากลูกค้าสนใจนะคะ ลูกค้าอยากจะเข้ามาดูรถเอง ลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามานะคะ จองเวลาได้เลยนะ ลูกค้าเข้ามาเนี่ยลูกค้าจะเจอกับเซลล์เป็นจำนวนมากนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาดูรถด้วยตนเองนะคะ หรือว่าลูกค้าอยากจะพาทีมช่างเข้ามาดูนะคะ ลูกค้าก็สามารถพาเข้ามาได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันค่ะลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หนูเล็กด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะคะสำหรับวันนี้หนูเล็กต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ